สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนใน YouTube ด้วยนะครับ ก็อยู่ประมาณจะสามทุ่มแล้ววันนี้
จะสามทุ่มแล้ว
สิ่งที่ทุกคนรอคอยไง
สิ่งที่ทุกคนรอคอย
สิ่งที่ทุกคนรอคอย
โปรเจกต์อ่ายันมา
ยันมาลูกร้อย
ลูกร้อยใส่ลูกคูโบต้าลูกร้อยใช่ไหมอ่า
อ่าใช่ แล้วก็ทำชักด้วย
ทับชักอะไรอ่ะ
เป็นชัก
ชักเก่า
เก้าเก้า
เก้าเก้านี่คือเป็นข้อของ
ของร้อยห้าสิบ
ของยันมาละห้าสิบ
อ่า ใช่
อ๋อแต่ว่าเราก็ควานอ่างใช่ไหม
ใช่คว้านอ่างใส่ปอกคูต้าเลย
จัดโดยสมคิดอีกแล้ว
จัดโดยช่างสมคิด
อืม ควานอ่างก็คือเอาเอาปอกยังไง ปอกคูโบต้าเหรอ
ปอกคูต้าเลย เราซื้อปอกคูต้ามาแล้วก็คว้านอ่างให้เท่า
ใส่ อ่า
ๆกูตาทั้งชุดเลย
อ๋อ
คูต้าทั้งชุดเลย
เอาแล้วงี้แล้วเกิดว่าเสื้อมันจะบางไหม
ไม่เกี่ยวก็เนี่ยวางก็ได้
ไม่เกี่ยวเลยเสื้อเฮีย
ไม่ไม่เผื่อเผื่อมีคนถามว่าเอ้ยมันโดนตาอะไรไหมไม่โดนใช่ไหม
ไม่โดนอะไรเลยครับอ่า ดีกว่ามัน
อ่า
กว้างกว่าคูต้าเก้า
ไม่
ไม่มัน
ห้าอีก
หลอดน้ำมันเครื่องก็ไม่โดน
อ่า มันต้องมีคนถามไปแล้วว่าเออควานใส่ลูกร้อยขนาดเนี้ยมันอาจจะโดนหรือเปล่า
อ่า อ่า ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนแน่ ไม่โดนไม่มีไฟฉายวะ
ก็ดูแต่ไหนนั่นน่ะ
อืม
เนี่ยไฟฉายไม่ไม่มีวะ
ไฟฉายมีไหมอยู่กับหัวสมคิดเมื่อกี้
ก็นี่
อ่าเดี๋ยวให้เอาไฟฉายเปิดดูเอาให้ความแน่ใจเลยเผื่อเผื่ออ่ะใครอยากจะ
หรือจะถ่ายเจ้าพลังนู่นก็ได้
อ่า นี่นะครับไม่ไม่ไม่โดนอะไรนะครับนี่
นี่ไง ไม่โดนอะไรเลยนะ
อืม เนี่ยไอ้หนูเอียงงี้อ้าวเอียงให้ดูทุกจุดนะครับ อ่า
อ่านี่หลอดน้ำมันอยู่นี่นี่
ไหนอ่าหลอดน้ำมันอ๋อไม่โดนนี่ไม่โดนนะครับนี่
หลอดน้ำมัน โล่งไม่โดนอะไรเลย หลอดน้ำมันไม่โดนอะไรเลย
นี่ไม่โดนนะครับ อ่า โอเค
ลงโร่ง
ก็เหตุผลที่ทำมาเพื่อ
เพื่อ
อยากรู้
อยากรู้ด้วย
ว่ามันไปได้หรือไม่ได้
ว่ามันไปได้หรือไม่ได้
อืมผมก็อยากเห็น
เพราะว่ามันมันแบกคูโบเยอะมาก
อะไรนะ
มันแบกคูต้าเยอะไง
มันแบกคูโบต้าเยอะ อันนี้ไม่แบกกันนะ
ใช่ ทีนี้ไม่แบกแล้วใกล้เคียงเลยทีเนี้ย
อ่าใกล้เคียงโอ้ยไม่ได้ชักได้เปรียบโอ้ชักชักยืดเป็นมิ้น
สูสี มินเดียว
โอ้มินเดียวไม่ผลนะ <laughs> อ่า
แค่มินเดียวเอง
ตอนนี้เสร็จเสร็จแล้วใช่ไหมตอนนี้ควานปอกเสร็จเพื่อใส่ปอกแล้วแล้วก็ไปล้างแล้วไปทำอะไรต่อ
อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาไปล้างอ่าเดี๋ยวจะไปล้าง ล้างแล้วเดี๋ยวจะประกอบแล้ว
อ๋อประกอบเลยใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวประกอบเลย
อืม
ส่งเสร็จคือเนี้ย
ต้องเสร็จคืนนี้โอ้โห
ใช่
อ่ะหยุด
ตรงนี้มีงาน
อืมอันนี้ทำอะไรสมคิดทำอะไรอีกไอเนี่ย
เดี๋ยวจะรอป่าลูกสูบ
อ้าวแล้วนี่อ่ะอีนี่ของใครอ่ะ
ทีนี้เจ้าพลังไงเสื้อต้นแบบ
อ๋อเสื้อต้นแบบ
โอ้โหเอาเดี๋ยว
อ๋อไม่เอาเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่นะไม่
ไปไปก่อน
นี่คอนแกลูกมือนะ
คอนไหม
ก็คอนนะ
โอ้โห ไม่คอนกันนะ
ถ้าคอนเปลี่ยนดิ มีอ่ะ ของใหม่ก็มีอยู่
เออมันไปนิด
อันนี้ อันนี้คออะไรเนี่ย
พอร้อยห้าสิบ
อ๋อ นี่ นี่คอมันใช่ไหมเนี่ยอ๋อ
อ่า ใช่
อันนี้คอ
เปลี่ยนไปละก็ลูกปืนซื้อมาหมดแล้ว
ๆไม่ต้อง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 
คอยันมาร้อยห้าสิบ เอาไปใส่
นิดเดียวนิดเดียวอะ
อ๋อนึกออกแล้ว เอาเอาแต่ปอกกับลูกคูโบต้ามาใส่ แต่ว่าข้อยันมา
ใช่ เพราะว่าข้ออันเนี้ยผมสั่งมาจากของช่างเบส
อืม อ๋อ
ช่างเบสแหละ ธนกิจแหละ
ทอธนกิจ
อ่า
ชื่อนี้เขามีตำนานมาเนี่ย
ใช่
ดังมาก
อันนี้ผมสั่งมาหลายปีแล้ว
มันไปปวกกินหมดแล้วเลย
ก็ใช้งานนะ เครื่องสูบน้ำผมเลยเนี่ยตัวเนี้ย เมื่อก่อนนะใช้ย่ำเทือกอยู่แต่ว่าเราอ่างมันแตกเลยยกลง
โอ้โห หมด ตั้งแต่รู้จักพี่เอทั้งหนูก็หมดเครื่องไปหลายตัว
เออ เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้เปลี่ยนหลายหลบเลยเนี่ย
อันนี้ อยากรู้อยากรู้เอาความอยากรู้
อ่า บ้าแต่เมื่อก่อนแล้วแต่เมื่อก่อนเราไม่ได้เล่นแคมไง
ผมก็อยากรู้ว่าเออมันมันจะออกมายังไหนนะครับ
อ่า
ยันมาลูกครึ่งคูโบต้า
เราอยากเฮ้ยน็อต
เดี๋ยวได้ความ
ลูกผสมลูกผสม
เอาน็อตออกมา
ลูกผสมลูกผสม
ก็เลยจะลบกันสิที่จะได้กัน
ก็น่าจะอยู่ประมาณเกือบเกือบสามทุ่มแล้วเนี่ยเนาะ
ไป อืมเปิดสองคนก็ได้มั้ง
สามทุ่ม
เปิดดิ
เนี่ย
ทำไมกล้าคนเดียวยังไง
ถึงหนูอยาอยาอยานี่เป็นไงนี่หนูพี่เบิ้มอุ้มไปเนี่ยเป็นไง
ไม่ เอ๊ะล้างน้ำหนักอะ
แสดงว่า กินมาม่าบ่อยเนี่ยต้องต้องให้เสื้อมาม่ามานะ
ล้างน้ำก่อน
เฮ้ยเปิดจำเหลือ
อ๋อ ก็เสร็จเสร็จเอาเสร็จเลยผมคิดเสร็จเลยอ๋อเสร็จเลยนะครับ
เสร็จเลยเสร็จเลย
แล้วผมจะอยู่ถึงเสร็จไหมล่ะมืดดึกแน่นอน ภาพอาจจะมัวๆหน่อยนะเพราะว่ามันสองทุ่มกว่าแล้วนะครับ
ฮะ
ทำอะไรเนี่ยการข้อหลุด
กันขาด
ฮะ
มันจะขาดอยู่ประมาณรอบสี่หมื่นนะผมอ่ะ
แหมรอบสี่หมื่นมันน่ากลัวแท้วะอื้อหือ
อ่ะครับผมเดี๋ยวผมเอาข้อไปล้างไปนะ เดี๋ยวจะยัดละครับผม
โปรเจกต์ใหม่ จะเรียกอะไรดีวะเนี่ยช่างหนู
ยันต้า
ยันต้าอืมก็เป็นฝาข้างของคูโบต้าทั้งหมดนะครับ ก็คือ
ฝาข้างอะไรข้างใน
เออ ข้างในนั่นแหละอืม
ลูกสูบ
ลูกสูบเปลี่ยนเปลี่ยนแต่ว่าลูกสูบอย่างเดียว
โอ้ยร้อนแป๊ดเลย
กระปอก
ใช่
แล้วก็ข้อ แค่นั้น
ข้อร้อยห้าสิบยันมากเลย
อืม
แหวนใช้ของเดดอง
แหวแหวเลยดอง รุ่นไหนวะเนี่ยเลยดองนะ
เออ อ้าว การใช้ CMC
ซีซี
อ่า
โอ้โห
เอ้า ไอ้ที่ล้างไม่ไหนวะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันกันรอบ
แคมก็จะใช้เส้นเดิมนะครับ ตุ้มก็เดิม
เดิมหมด ทุกอย่างเดิมหมด
อ๋อคือเดิมของร้อยยี่ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ เดิมที่เคยใช้อยู่เลย
เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นลูกกับคอเฉยๆสองอย่าง
ใช่ ครับเดี๋ยวลองไล่ลูกขึ้นลูกดูก่อน
อืม
ถ้าว่าแคมมันไม่สัมพันธ์เราค่อยเพิ่มเอา
อืม ได้จะสร้าง
เดี๋ยวไปสูตรใหม่ไปอีกแล้วแถมผมอะ
มามามาเรื่อยๆนะครับ
นอนคิดอยู่คืนไม่ได้เลย
นอน พอฝนตกปุ๊บคิดได้เลยทีนี้ ฟ้าร้องหึมปุ๊บคิดออก
อืม
แหมวันไหนฝนไม่ตกคิด
หมื่นสูตรไม่ใช่ร้อยสูตรนะ
เออ
ต้องคิดหมื่นสูตร
สมคิดหมื่นสูบเฮ้ยมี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 ฉายาเขาบอกว่า สมคิดพันสเต็ป ประกอบแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวลุงขึ้นจะต้องมีงาน ตอนนี้ก็สามทุ่มอยู่มาสามทุ่มนะครับ
ตอบนิดเดียว
เดี๋ยวรอไปชมติดตามกันคลิปที่ตอนเอ่อตอนเข้าไปลองนะครับ ว่า
เปลี่ยนตัวกันเปลี่ยนตัว
โอ้โหฟุ้งเลยวะเฮ้ยโอ้โหช่างหนูเล่นอะไรวะเนี่ย
โอ้ยเป็นไรเอานะไม่เป็นไรอารมณ์มันดูดไป
อื้อหือเหม็นอึบเลย
มันติดมันติดกันนี้
ทำการล้างเสร็จเรียบร้อย
เอ้ยร้อน
พูดถึงถ้าใครจะมาทำเนี่ยก็
ล้างน้ำมาเมื่อไหร่
ไม่ล้าง
งบประมาณเท่าไหร่เนี่ย
นะ
ถ้าพูดถึงคนจะมาทำนะ
ล้างครับล้างน้ำ
หืม
พูดถึงมีคนจะมาทำงบเท่าไหร่เนี่ย
โอ้
แพงไหมแพงเลยเนาะ
ยังยัง
เดี๋ยวงบไปแจ้งที่หลัง
ยังเดี๋ยวงบต้องแจ้งที่หลังครับเพราะยังไม่ได้รวม
อ๋อ ยังรวมไม่ได้ ต้องคิดที่หลัง
ใช่รวมไม่ได้ ใช่ครับ
แต่ว่าชุดปอกสูบแหวนก็เท่าไหร่แล้วล่ะ
สองพันกว่าแล้ว
สองพันกว่าไปแล้วเนาะ
เกือบสามพันอะคูต้า
แล้วก็ข้อถ้าพูดถึงถ้าเป็นข้อ
ถ้าข้อเดิมชักเดิมมันก็คงไม่เท่าไหร่ครับ
อืม
มันก็ใช้ชักเก้าหกได้ แต่ว่าอันนี้ผมจะขึ้นไปเลยไง
อ๋อ
สุดไปเลย
สุดเลยนะ เอาให้สุด
ก็คือไปจากนี่ก็คงจะไม่ไหวแล้วมั้งเสื้อระเบิด
ไม่ไหว ต้องซื้อ ต้องซื้อคูโบต้าแล้ว
ครับต้องซื้อคูโบต้าแล้ว
อ่า ผมก็ตอนแรกผมก็คิดว่าพูดเล่นนะ
ล้างน้ำไหมอืมล้างน้ำไหม
พอไปมาทำจริงซะด้วย
กาวจะหมดแล้วหนู
อืม
เฮ้ยกาวผมมีอ่ะเนี่ยอะไรล้างแล้วพี่พี่ติดกาวให้คุณกันกินได้
สวมลงไป บุ๊บ ทำไมลูกเลย
อืม
ต้องทำไง ปาด
บาทออก
เลย เลยมากี่มิล
สี่มิล
<laughs> เล่นพิเรนนะจังหนูไม่เหมือนชาวบ้านเขาอ่ะ
แต่แต่ถ้าเป็นข้อเดิมอ่ะ มันมันก็แค่สองมิลถ้าข้อชักเดิมอ่ะ
อืมอันนี้มัน ต้องปาดทิ้งอีก ก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะฮะ เสร็จแล้วใส่ข้อไปแล้ว ทีนี้ก็เหลือปาดสูบแล้วก็ประกอบไอ้อะไรวะ ฝาวาล์ว
เอาลูกนี้ใส่ไม่ได้ไหม
แหม่แหวนเขาใช้กี่ตัวนะสี่
อืม
อันนี้ใช้กี่ตัวแปด
แปด
เมื่อก่อนนี่ฮิตกันจ้างเลยนะดำไปนั่นน่ะ
นี่ แปดแหวน
รถอะรถอะเนี่ยเอา
อ๋อแฮนด์น่ะเหรอ
เออ
เฮ้ยแกว่งแกว่งแกว่งเดี๋ยวรอติดตามชมพรุ่งนี้นะครับ จะโบหรือไม่โบ <laughs> ติดตามกันได้นะผมจะตามไปถ่ายให้ดูนะครับ ยันมาลูกร้อย ของเช่งหนู
ว่าว่าว่ามันทะลุแบบไหนเนี่ยนะ
เออว่ามัน <laughs> พี่เลนคนนะ
ไม่สุด
แหม่ ไม่สุดหยุดไม่ได้อืม
ไม่สุดเมียตี
ไม่สุดเมียตีอ้าวตัวนู้นกึงไม่ได้ย้ำตัวกึงตัวนี้อีกอืมเอา
โยน
ลองได้ฟาโก้อะ
แหม่ จริงป่ะน่ะแน่นจริงป่ะน่ะ
จริง
หมาเจาะหน่อยเนี่ยไอ้ก่อนนะกระแทกเนี่ยปุ๊บเนื้อหลุดเลยอะ
ไหนดูดิ
เว้ย
จริงจริงเลยหาเนี่ย
เออ
ลองได้ฟาโก้เฮ้ยฟาโก้มันไม่แน่นเหมือนอย่างนี้
อื้อหือ
สั่งจากไหนมาเนี่ย
ใส่แป๊บโหเลย
ให้หนู
นะ
สั่งจากไหนมาเนี่ย
อันนี้เขาให้มาตอนไปฝึกงาน ไม่ใช่ฝึกงานเขาให้ไปไปอบรมเครื่องอ่ะทำเครื่อง
อ๋อ เคยทำเครื่องมาก่อนไงเนี่ย
เขามีอบรมของน้าเขาให้มา
อ๋อ
น้าเขาไปอบรมมา เขาบอกเขาไม่ได้ใช้เขาเลยขอมาให้ของยันมาไงเราใส่
เดี๋ยวก็
คูต้าก็มีมีแค่คูต้ายันมาแหละ
อยู่ที่ไหนอ่ะ
ฮะ
อยู่ที่ไหนคูโบต้า
ก็นี่ไงที่เขาไม่สุดไงเขาให้เลือกเอาว่าจะเอาคูต้าหรือยันมา
เดี๋ยว
เอาทั้งสองอย่างเลย
ปาด ปาดหัวสูบ ออก
บาทสี่จุดห้า
4.5 มิล
อืม
มันก็สั้นลงไปดิ
ครับ
มีผลอะไรไหม
มันก็บางลง
เฮ้ยลูกมันสั้นลงจะมีผลอะไรไหมกำลังเริงเหมือนเดิม
ไม่เกี่ยว มันอาจจะแตกง่ายขึ้น
<laughs> แกแตกง่ายเกิน
ใช่มันต้องแตกง่ายขึ้นแน่ๆ
เพราะว่าไอ้ลูกเดิมเขาเดิมเดิมมันยังแตก
เออ เออ
เดิมๆยังแตกอ่ะ
เรียบร้อยทางหนูนะผมจะตามแกถ่ายดูแกแน่
โอ้โหมันแคมขาเคลื่อนเลยไม่ได้ขนาด
แถมเรากะเคลื่อนยังไงเราก็ไม่แตก
ผมไม่เชื่อฮัก <laughs> เออ เห็นมาแล้วหนึ่งลูกของพี่สัน <laughs> อ่ะ เดี๋ยวก็เอามา
ไม่รู้จะแปลงหรือสองหลุม
ฮะ
เอามาใส่แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ
เอาสองหลุมคู่ก็ได้
เรียบร้อย เดี๋ยวก็เตรียมรับชมกันได้พรุ่งนี้ กลับไปลองแน่นอน
เดี๋ยวรู้ว่าถังจะบินหรือไม่บิน
อ่า ลองแน่นอนใช่ไหมพวกเนี้ย
ลองถ้าเสร็จคืนนี้ลอง
ลองกลางคืนเลยอ่ะ
เฮ้ยลองพรุ่งนี้สิ
นึก นึกว่าแอบไปซุ่มลองกลางคืน
โอ้โห
จะได้ไม่มีใครเห็นไง
อะไรจะขนาดนั้น
เอ้านอนไม่หลับบ้า
ใช้ไม่ได้มันจะได้ไปดีให้เห็นเนี่ย
เออมันใช้ไม่ได้มันเสียก็ได้ไม่มีใครเห็นไง
เออ อ่า
เราทงเราถ่ายแอบไปดึงขึ้นเลยกลางคืนไง
ใช่
ก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ
เฮ้ยนี่
ฮะ
มันไม่กลัวอยู่แล้วเสื้อสำรองมี
อ๋อ นี่มี
วานรอแล้วนะ
ลองร้านรอแล้ว
อ๋อควานรอไปแล้ว อ๋อ ได้ได้อย่างงี้
ยังจะเอาอีกเหรอถ้าเกิดมันไม่อยู่อ่ะ
อืม
อ้าวต้องเอาอะเอาให้สุด
เออ มันมีอย่างหนึ่งถ้ามันท่านจริงเราต้องใส่ชักเดิมลูกมันจะได้หนักขึ้น
อะไรนะ
ชักเดิม
ก็
เออใช่
โอเคนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ
หนาลูกมันจะหนาขึ้น
ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ